ป้าดไอ้ทองประตูข้านข้านไอ้
อ่า
ป้า
คานหรือเสา
โธ่
โอ้เสาหลายต้นเลยนี่ สามต้นเรียนกันเลย
โอ้โห พี่น้องเลยนะฮะโอ้โหทุกท่านครับพี่น้องครับนี่คือของจริงนี่คือของแท้เลยนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คืออาจจะเป็นบอกกันเลยว่าเป็นเส้นทางรถไฟเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห คุณนะอ่ะเห็นว่าไอ้เรื่องเรื่องอะไรไหมยังไงนะ มาโถ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องครับผมนะฮะบาโบโซล่าเสียงแคนล่าพี่น้องเอ๋ยอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะครับออกมาจากสระบุรีนะฮะหน่อยเดียวเองพี่น้องเอ๋ยฝั่งนี้จะมุ่งหน้าไปทาง ปากช่องเนาะพี่น้องเนาะนี่ฝั่งนี้เลยนะฮะทางเข้าไปสู่ราชการสระบุรีนะมีสิ่งหนึ่งเนาะพี่น้องที่บาโบผ่านไปไกลมาหลายครั้งแล้วก็ที่ว่าสนใจอยากเข้าไปเบิ่งและไปสัมผัสจะเป็นอหย่างติดตามบาโบไปเลยก็แล้วกัน ไปหาใส่มันเขาตามหาแล้วกันไอ้เนาะ
แมน ตามหาตามหา
โอ้นี่เอา ทางหลวงชนบทนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะสระบุรีหมายเลขศูนย์สองสองพี่น้องเอ๋ยนะเขามา
ป๊า ด
อือหือไม่ต้อง
ป๊าดโถเบิ่งแม่นี่ถนนพี่น้อง
คอนกรีตอย่างดีไอ้
คอนกรีตอย่างดี
โอ
อย่างกว้างอ้ย่างใหญ่เลยนี่ทุกคน
จากถนนมิตรภาพมากห้าสิบเมตรไอ้มาเจอมองนี่มองนี่
แมน
ป๊าดไอ้ท้องเอ๋ยบาวบัวก็บ่เคยมาได้อ้ายน้องก็บ่เคยมาได้อ้ายนี่
ลองเบิ่งเป็นศูนย์ข้าราชการนี่นี่เนาะ แมน
เบิ่งไอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เป็นคือจังสะพานนี่ไอ้
แมนคือจะสะพานนี่เว้ยเฮ้ย
ป๊า
สะพานนี่ยังวะนี่
ดโธ่ เฮ้ย เพิ่นสั่งไม่บ่ไอ้
ป๊าดโถ
จอดลงไปวงจักบาทก่อนนะ
ศูนย์ข้าราชการจังหวัดสระบุรีโอ้มันอยู่นี่โอ้ให้ญ่ขนาดทุกคนเลย
โอ เฮ้ยเพิ่นสั่งไม่บ่นี่ไอ้
สร้างใหม่บ่
ขออนุญาตลงไปวงจักบาทก่อนเด้อไอ้เด้อ
ไป
เบิ่งข่อยขออนุญาตเด้อไอ้เด้อ จากถนนมิตรภาพเข้ามาพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่ไกลจุดนี้บ่าวโบก็ถือว่าจะมาเบิ่ง นี่เลยทุกท่านโอ้โหนะฮะถือว่าเป็นเทื่อแรกและเป็นครั้งแรกนะฮะผ่านไปไกลมากนะฮะบนถนนมิตรภาพย่างเข้ามาจะมองเห็นพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือเป็นสะพานข้ามพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เพิ่นบอกว่าเป็นทางหลวงในทางหลวงชนบทนะฮะ สมุดเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ๋ยนะสบสระบุรีพี่น้องเอ๋ยนะเป็นสะพานเอียงเนาะ ป๊าดมองไปไกลๆทุกท่านเอ้ยคุณนะ ป๊าดโธ่ แม่นเอียงล่ะพี่น้องเอ๋ยแม่นเอียงแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเลยมองไปไกลๆจะเห็นเหมือน เป็นสะพานข้ามน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแม่น้ำดีเนี่ย โอ้เป็นอีกหนึ่งความสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะฮะมองไปฝั่งนู้นจะเห็นเหมือนศูนย์ราชการเด้ โอ้โหนี่แหละคือประเทศไทยนะครับประเทศไทยเพิ่นก็ถือได้ว่านี่ฮะพัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยจังหวัดสระบุรีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวบ่าวโบจะลองข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะนี่จักแม่นแม่น้ำอีหยังเนี่ยฮะมองไปไกลๆจะเห็นมีการก่อสร้าง ทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ป๊าดทางรถไฟความเร็วสูง เดี๋ยวลองไปเบิ่งกันนะว่าแม่นแม่นอีหลีหรือบ่แม่นอีหลินเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาละเดี๋ยวบ่าวโบจะย่างไป เบิ่งคือจังเป็นสะพานที่เพิ่นสร้างใหม่ในทุกท่านนะฮะแต่ว่าบ่าวโบเองก็บ่มีข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้ผ่านกายมาเห็นผ่านกาย ทางมานะฮะเห็นความตื่นตาตื่นใจเนี่ยฮะมองไปด้านล่าง โอ้โหคือจังแม่น้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมเบิ่งน้ำบาวโบแน่เบิ่งน้ำบาวโบแน่เนี่ย มาหลายครั้งหลายเทื่ออาจจะบ่เคยเห็นนะฮะแต่ว่ามื้อแต่ว่ามื้อนี้เด้ ก็มาเห็นของจริงเลยเนาะ เป็นคือจังแม่น้ำพี่น้องเอ้ยนะฮะ โอ้โหเอา ซูมไปไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะ และก็มีสิ่งหนึ่งที่บ่าวโบเองก็ ตะลึงพี่น้องเอ้ยนะฮะตะลึง ขนาดเลยนะฮะจะเห็นทางรถไฟ ความเร็วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวโบจะตามไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนะฮะว่า จะตื่นตาตื่นใจขนาดใด โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่ก็ถือว่าเดี๋ยวมาเห็นและมาสัมผัสของจริงนะฮะเดี๋ยวบาโบจะไปทางด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นเส้นทางที่มีความตื่นเต้นขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางหรือว่าถนนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นธรรมดาธรรมดาเด้แต่สิ่งที่บ่ธรรมดาคือมันมีการพัฒนา แต่ละมือแต่ละเว้นนี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนในพื้นที่สระบุรีนะฮะจังหวัดหนึ่ง ที่จะเป็นประตูสู่ภาคอีสานของประเทศไทย อ้ายท้องอ้ายท้องนะฮะนี่คือทางหลวงชนบทนะเป็นหนังหน้าสบสระบุรีหมายเลขศูนย์สองสอง
ป๊า
เหมือนจะเพิ่นจะสั่งไม่ได้
อันนี้เป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นคลองเป็นบึงวะเนี่ย
อ๋อเหมือนจะเป็นแม่น้ำไม่ได้
ป๊า ดโธ่ อันนี้คืออ่าสะพานได้นี่
เหมือนสะพานที่เพิ่นจะสั่งใหม่ท้องเอ๋ย
เออเขาเขาก็ใจเฮ็ดเลยนี่ เขาเฮ็ดสะพานเป็นสะพานโค้งนี่ไหม
นี่แหละ
ปกติเขาจะเฮ็ดสะพานแบบตรงๆอันนี้เป็นสะพานโค้งอยู่กลางแม่น้ำเลยเด้นี่
นี่แหละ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 ที่อยากให้อายฮู้
ป๊าดโธ่โค้งเป็นโค้งเลย
ประเทศไทย สร้างสาพัฒนาบ่หยุดยั้ง
เออ
นี่คือ
พูนอยู่ทางหน้าก็เป็นอาทาง
สะพาน รัตน มันดาอีหยังสักอย่างนี่บาโบอ่านภาษาไทยบ่ค่อยเป็นเด้อ
เออ
และมีสิ่งหนึ่งที่จะให้อ้ายเห็นในท้อง
นี่ทางหน้านี่เป็นอ่าทางรถไฟบ่รู้ว่าทางไอ้ทางด่วนวะนี่
เพิ่นบอกว่าเป็นทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะกรุงเทพไปนครราชสีมาที่อ้าย
แม่นติ ป้าโทแสดงว่าฝั่งนี้เป็นไอ้ทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงมันมา
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นทางด่วนแม่นบ่
แม่นจะมีทางด่วนด้วยเด้มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก อันนี้เป็นทางรถไฟเนี่ยอ่า
ป้า ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าทางด่วนไอ้ฝั่งนั้นก็จะเป็นทางด่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าทางไฟทางรถไฟความเร็วสูงโอ้โหเบิ่งเขาเฮ็ดเบิ่งก็สร้างเบิ่งก็ทำจังหวัดสระบุรีโอ้โหพี่น้องเอ๋ย
ตอนนี้บ่าวบอกกับบ่าวท่องถือว่าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะฮะอีกหนึ่งความก้าวหน้าของประเทศไทยเพิ่นสร้างอ้าย
เออ ป๊า
ปาเถอะ
ดโทเบิ่งเสาโอ้ยหม่องนี้มันคือมีซองสั่นวะ
เห็นบ่อ้าย สองสันอีหยัง
นี่เบิ่งไอ้ตัวหนึ่งเขาวางโครงมาแล้วตัวหนึ่งเห็นแต่เสา
อ๋อเพิ่นจะยกขึ้นมาที่อ้ายเพิ่นจะเชื่อมต่อกันขึ้นมาเห็นบ่น่ะ
ฮะ บ่ได้บ่แม่นมีซองสั่นบ่วะ
มีสันเดียว
สั่นเดียว
โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ข่อยว่าซองสั่นนะจาน
ไปเดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างก่อนนะ
ไปไปไป
ไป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 เอาไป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 พี่น้องเอ๋ยนะฮะป๊าดไอ้ทองเอ๋ยไอ้ทองเอ๋ยไอ้ทองเจ้าเห็นอีหยังบ่อ้ายโมเมนต์สองสั่นเด้อ้ายท่านผู้ชมครับนี่คือทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะกรุงเทพนะฮะไปโคราชเนาะพี่น้องเนาะฝั่งนี้จะไปเข้าไปตัวเมืองสระบุรีพี่น้องเอ๋ยนะฮะส่วนฝั่งนี้จะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังเขื่อนลำตะคองมื้อนี้บาโบก็มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมนะฮะของจริงของแท้เลยท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะหลังจากที่ได้หลายครั้งที่ผ่านไกลไปไกลมาบ่เคยได้มาเห็นจักเทื่อมื้อนี้ได้มีโอกาสมาพบพ้อของจริงของแท้เลยมื้อนี้โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะสุดยอดอีหลีไอ้ท่องเอ๋ยไอ้ท่องเอ๋ยโอ้โหใส่ว่าสองสั้นอ้ายใส่ว่าสองสั้น
นี่ซองสั่นนี่
ใส่
นี่
โอ
มันมีซองสั่นเด้นี่
้ คอยนึกว่าเพิ่นสิยกขึ้นมาเนาะสองสั้นเนาะ
บ่บ่แม่นได้ซองสั่นเด้นี่
เอ๊ะคือเป็นสองสั้นเนาะ
เสาของไผของมันเด้ดิ
แม่นอ้ายแม่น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 
หรือว่าหม่องสถานีบ่หม่องเขาเอารถมาจอดบ่
โอ้ยสร้างมาอ้ายเดี๋ยวเราตามไปเบิ่งข้างหน้ากันป่ะ
ไป
ว่าจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นสวยงามตื่นตาขนาดใดเอาไปอ้ายท่องไป เป็นจังไดไอ้ทอง
ว้าทั่วอลังการหลายสุดยอดอีหลี
อลังการบ่อลังการบ่
แม่น เพราะว่าไอ้ทางด่วนอลังการโตนี่แห่งอลังการกว่า
รับชมบุคคลบันเทิงเลยพี่น้องเด้อนะฮะบ่าวบวกกับบ่าวทองที่ว่าผ่านกายผ่านมาเส้นนี้นะครับมีโอกาสดีเหลือหลายนะฮะได้มาเห็นและก็สัมผัสของจริง
แม่น อ่า
ของแท้เลยนะไอ้ทองเอ๋ยเนี่ย
ของจริงของแท้อันนี้มาเห็นกับตาเลยเด้อนี่
อย่าให้ไผตัวใดได้อ้าย
แม่น
ว่าเขาได้มาเห็นมาได้สัมผัสของจริงอ๋อ
เพราะว่าหลายเที่ยวแล้ว ที่ผ่านไปผ่านมาบาโบแล้วก็สิพาแวะก็บ่ได้แวะจักเที่ย มื้อนี้บาโบแล้วก็พามาแวะพามาชมเบิ่งโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดอีหลี
มุมนี่อาจารย์อลังการนี่ดิ
โอ้นี่หมองนี่มันสิมีหมองขึ้นหมองลงนะจาน
อ๋อโธ่
นี่หมองขึ้นหมองลงอีหลีเด้นี่
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเบิ่งฟังดิเขาหน่อย
ป้าโธ่
คืออย่างอลังการแต่พี่น้องเอ๋ยเนี่ย
เขาเฮ็ดหมองนี่นี่คักขนาดเว้ยมีทางขึ้นทางลงเว้ยเฮ้ย
โอ้โห อ๋อมีทางขึ้นทางลง
แม่น
ห่วยแม่นรถไฟความเร็วหรือว่าทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดหกนี่ไง
ก็ยังว่าแหละมันคือมีทางขึ้นทางลงวะ
อ๋อลงไปเบิ่งก่อนนะ
ไป
โอ้โห โครงการก่อสร้างอ้ายฝากถือก่อนนะเอาไอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอ้ยทุกท่านครับพี่น้องครับนี่คือของจริงนี่คือของแท้เลยนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คืออาจจะเป็นบอกกันเลยว่าเป็นเส้นทางรถไฟเด้พี่น้องเอ๋ยนะโอ้โห คุณน่ะอ่ะเห็นว่าไอ้เรื่องเรื่องอะไรไหมยังไงนะ อ้าวโธ่เอาไอ้ถ่ายรูปไปได้อืมโอ้โห โอ้โหของจริงของแท้เลยเนาะเอาไอ้ท่องไปอยากถ่ายรูปกับถ่ายคลิปให้เพิ่นถ่ายเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวบาโบจะลองขี่รถไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยแล้วไปหาจุดที่บอกเลยแล้วว่าจะเห็นความตื่นตาความอลังการเนี่ยฮะ โอ้โหประเทศไทยเพิ่นสร้างอีหลีสร้างอลอเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่แม่นว่าสร้างเล่นๆเด้ โอ้โห เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยสำหรับทนายที่ว่าประเทศไทยบ่เจริญมื้อนี้เดี๋ยวมาเห็นของแท้แล้วบาโบเองก็บ่ได้เข้าไปด้านในจุดที่เพิ่นก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ มาเห็นแต่ด้านนอกนี่ครับ ตระการตาแล้ว เดี๋ยวไปต่อเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย จากจุดนี้พี่น้องเอ๋ยนี่ฮะอย่างอลังการงานสร้างเลยนะครับเนาะป้าโธ่ เงินหลายประเทศไทยเพิ่นสร้างได้จังไดทุกท่านเนี่ยเพิ่นสร้างได้จังไดเนี่ยฮะ เงินอีดีเงินอหลอป้า โธ่ บอกกันเลยว่าสุดๆเลยพี่น้องเอ๋ยนะสุดๆประเทศไทย
พี่น้องเอ้ยอลังการหรูหรายิ่งใหญ่ขนาดทุกคน
โห
มองนี่ครับพี่น้องใหญ่บางใหญ่ครับกว้างเขาหลายหลายหลายเติบ โอ้โห
จะเบิ่งโครงการนี่ให้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยนะ
ป๊าดโธ่ เบิ่ง หรูหราอลังการยิ่งใหญ่ขนาด
โอ้โห
ป๊าดโธ่หม่องนี้แฮ่งใหญ่แฮ่งกว้าง โอ
พี่น้องเอ้้ย
เป็นสันเป็นสันเลยเขาเฮ็ด
ป๊า
หม่องนี้น่าจะเป็นสามแถวนะนี่สองสามสามสันเอ้ยสามแถว
ดโธ่ โอ้เหมือน
สามทางนะหม่องนี้
เหมือนจุดเชื่อมต่อกันเลยไอ้
เออการยิ่งใหญ่ขนาดเลย
โอ้โห
โอ้โห หม่องนี้ สองสันสามสันพวกนั้นทุกคนเบิ่งคาน เบิ่งคานเบิ่งเสาทำไมมันใหญ่แห้ง
จากมุมนี้ทุกท่านเอ่ยนะฮะโอ้โหความอลังการของการก่อสร้างเราพี่น้องเนาะนี่คือ เส้นทางที่ไอ้ทองเอ้ย
ป้าโทตรงนี้เลยมอง
ป๊าดไอ้ทองเป็นยังไงไอ้เป็นยังไง
ป้าโทเสา สุดยอดอีหลี
นี่คือเส้นทางความรถไฟความเร็วสูงนี่ไอ้บาโบเองก็ตื่นเต้นจักสีบอกจังไดพี่น้องเอ๋ยป๊าด
เออ ส่วน ส่วนส่วนส่วนด้านขวามือนั่นก็จะเป็นอ่าทางรถไฟเด้ทางรถไฟ
ป๊าด คู่ขนานไปได้เลยหน่อยเนาะกับทางรถไฟ
แมน แมนแมนเป็นทางรถไฟ
อ่าดีเซล ป๊าดพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ทางรถไฟดีเซลบ่ เขาเอิ้นดีเซลบ่
โอ้โห เอาถ้าเป็นรถไฟด้านล่างนะนายรถไฟที่เพิ่นอ่าให้บริการเสมอนี่ออกจากหัวลำโพงนะเป็นรถไฟดีเซลรางเด้
อ๋อ อ๋อ
แต่จะเบิ่งนี้
ป๊าดโถมองนี่นี่สองสั้นเด้
ป๊าดโถพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ป๊า ดโถข้างหน้าทุกคนเด้สุดยอดอีหลีทุกคนทุกท่านเด้
สุดยอดบ่อ้ายสุดยอดบ
แม่น่ นี่ ตอนนี้ก็ได้ได้ได้มาเห็นสมใจแล้วทุกคนเด้ได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงอยู่สระจังหวัดสระบุรีเนาะทุกคน
อ
โอ้โหยิ่งใหืญ่อลังการมากๆทุกคนเลยได้มาเห็นแล้วได้มาสัมผัส
ม
ล่าสุด อัปเดตล่าสุดพี่น้องเอ้ย
โอ้โหนี่
ความคืบหน้า
นี่คือ
การก่อสร้างนะ
นี่คือของจริงของแท้เลยเนี่ยไอ้ท่องคอยก็จนสั่นในจักสีเว้าจังไดไอ้ท่องเอ๋ย
แมน แมนแมนแมนโอ
ได้เห็นและสัมผัสขอ้งจริงพี่น้องเอ๋ยป๊า
ย ของจริงของแท้เบิ่งเขาก่อสร้างทุกคนเลย
ดโธ่ ป๊าดเข้ามาด้านในพี่น้องเอ๋ยนะนี่อีกหนึ่งความตื่นเต้นใจที่บาโบเองก็ได้เห็นและก็สัมผัสของจริงของแท้เลยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือประเทศไทยนี่คือการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเด้ท่องป๊าดโธ่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ จุดนี้นะฮะบาโบเองก็ที่ว่าอยู่ในเขตของจังหวัดสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะออกมาจากอ่าอยู่ในตัวเมืองเนาะออกมาบ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะอ่าเส้นทางนี้จะตรงไปทางเขื่อนลำตะคองเลยทางทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะได้เห็นถึงโครงการก่อสร้างที่บอกกันเลยว่าตื่นตาตื่นใจแบบมหึมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บาโบเองก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโอฝากให้ทางผู้ชมไปรับชมเองพี่น้องเอ๋ยนะฮะเพราะว่ามาเองมากับบ่าวทองเนาะไอ้เนาะ
แมน
พอเขามานี่ก็ถือว่าเด็กมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ๋ยผ่านไกลผ่านไปมาเฮ้ยตกใจไอ้ทอง
เออ
เฮ้ยตกใจไหมนี่ยังนี่วะสั่นป๊าดเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นบอกว่ามี เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์ว่าบาวบูบาวบูนี่คือเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ว่าสั่นเนี่ยฮะจากกรุงเทพไป โคราช
อ่า
ป๊า เนี่ยส่วนเรื่องราวและข้อมูลโครงการก่อสร้างบ่าวโบเองบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะว่าเท่าใดว่าจักล้านจักเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะที่จริงที่แท้มื้อนี้เฮาอยู่ที่เมืองไทยให้ท่านผู้ชมได้เห็นโครงการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่อ๋อไอ้ทองอ๋อจะเบิ่งมุมนี้อาจจะเบิ่งมุมนี้
สุดยอดอีหลี
ตื่นตาตื่นใจขนาดไหนพี่น้องเอ๋ยนะฮะปาโธเป็นการก่อสร้างที่ตื่นตาตื่นใจแต่ทั้งหน้าไปก็สิสิ้นสุดแล้วอ้าย
แม่น
ปาดเพิ่นเฮ็ดมาบางทีเพิ่นน่ะเฮ็ดแบบว่าด้านซ้ายมือไอ้ทองเพิ่นจะเป็นคานมาเด้
อ่า
สำเร็จรูปแล้วเพิ่นก็ยกขึ้นไปได้อ้าย
อืม
ปาดจะเบิ่งไอ้ทองจะเบิ่งจะเบิ่งปาดโธ่เจ้าตื่นเต้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ปาดโธ่ ฮะ
ตื่นเต้นอยู่บ่คือที่เสืออยู่
ว้าย ก็ตื่นเต้นแล้วนี่
แบบปากบ่ออกว่าซั่นเถอะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จะเบิ่งนี่ไอ้ทองจะเบิ่งนี่ป้า
ปาด
เป็นรูปคานโค้งหากันเลยอ้าย
เออ
ปาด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 พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยปาดเอ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะถือว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่สิ้นสุดโครงการเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวผู้เองครับบ่าวทองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมมักบ่ให้
มักมัก
คักบ่
คักหลาย
นี่แหละประเทศที่กำลังพัฒนาอ้ายเบิ่งเอา
เออสุดยอดอีหลีนี่อันนี้เขากำลังก่อสร้างกำลังบุกเบิกเลยนี่
โอ้โห
ปัดโธ่
กำลังก่อสร้างนี่พี่น้องเอ๋ยนี่คือประเทศกำลังพัฒนาของแท้พี่น้องเอ๋ยนะฮะได้เห็นแล้วได้มาเห็นแล้วไอ้ทองเอ๋ยมื้อนี้โอ้โห
สุดยอด
มีความสุขตื่นเต้นใจได้
เออ
ภาคภูมิใจแทนคนไทยที่เพิ่นก่อสร้างขนาดนี้อ้ายบางที
อ่า
โอ้ยเป็นแนวคิดเป็นความคิดของคนไทยก่อสร้างเองพัฒนาเองทุนตัวเองป๊าดจากมุมนี่ไอ้ทองจะเบิ่งจะเบิ
สุ่ดยอด
ง โอ้โหคือยังเป็นสถานีได้อ้ายมองนี่
อ่า
โอ้โหเอาพี่น้องเอ๋ยนะฮะฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะสำหรับท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบนะฮะคลิปวิดีโอของบ่าวโบกับบ่าวทองเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบกับบ่าวทองเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนบ่าวโบกับบ่าวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องป้าไอ้ทองฟังนี่ฟังนี่
น่าจะเป็นสถานีนะหมองนี่
อ๋อโธ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ก็ตอกเข็ม
แต่เห็นกับหูกับตาเด้อเด้อมื้อนี้สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีนี่ฮะป้าไอ้ทองปะทุข้านข้านไอ้
เออ
ป้า
คานหรือเสา
โธ่
โอ้เสาหลายต้นเลยนี่สามต้นเรียนกันเลย
โอ้โหพี่น้องเว้ยนะฮะเอ้าก็ถือว่าได้เห็นกับหูกับตาเด้อนะไอ้เนาะ
อืม
ฝากท่านผู้ชมกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบกับบ่าวทองเนาะไอ้เนาะ
แมน
ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบกับบ่าวทองเนาะไอ้เนาะ
แมน
สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบกับบ่าวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะไอ้เนาะ
แมน
สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สำบายดีเนาะไอ้เนาะ
สำบายดี
สวัสดีครับพี่น้องครับไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ บาย
มาเบิ่งฟังนี่ก่อนอ้ายโครงการที่ยิ่งใหญ่จะเบิ่งนี้ปาโธ่ปาโธ่อ้ายเอ้ยนี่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 ปาโธ่